อยากดู RSI หุ้นพร้อมกันหลายตัวแบบเรียลไทม์ทำไงไปดู
เรามาดู RSI Scanner นะครับ นะครับ โดยที่ ฟังก์ชันง่าย ๆนะครับ ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่เลยนะครับ เราก็สามารถเข้าไปเติมชื่อได้นะครับ อันนี้ชื่อผิดอันแรก ผิดแต่ถูกเอ๊ยยังไงนะครับ นะครับ Advanced อยู่ตรงนี้นะครับ เอาหุ้นนะครับรายชื่อหุ้นนะครับมาเข้าในระบบนะครับ เส้น 30 50 70 นะครับ ซึ่งมันง่ายเลยนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ที่มันต่ำๆนะครับ ต่ำเส้นเข้าไปซื้อนะครับ เส้นขาวๆนี่คือเส้นจากที่มันเคยมานะครับจากเคยมานะครับ ขยับนะถ้าเป็นสีแดงเมื่อไหร่นะครับ ก็คือมันจะขยับลงนะครับ ขยับลงปุ๊บเป็นสีแดงทันที นะครับขยับขึ้นไปเรื่อยๆเราจะรู้อ๋อเป็นสีเขียวทันทีจากตัวเซ็นทรัลเองนะครับ มันเคยอยู่แดนลบ นะครับ มันเคยอยู่แดนลบเลยต่ำกว่า 30 นะครับ แล้วมันค่อยๆทะยานขึ้นไป เราก็สามารถใช้จังหวะนี้ในการเข้าซื้อนะครับ เราสามารถที่จะเอาตัว 70 นะครับ เป็นตัวจบรอบ เพราะโซนนี้พอแตะหรือเลยไปแล้วก็คือโซนทำกำไรแล้วครับ นะครับ ในชื่อหุ้นนะครับ มันก็จะมี ค่า RSI นะครับ ว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันอยู่ส่วนไหนของ RSI time frame ต่างกันให้ผลลัพธ์ต่างกันนะ